คืออาชีนี่จะจะแบบว่ามีส่วนที่เป็นหูอักเสบหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะอาชีกินยาแล้ว อาชีกินข้าวแล้วก็ต้องกินยาแก้อักเสบซึ่งเราผสมในน้ำหวานนะคะ ที่เขาน่าจะชอบนะคะก็ ยาแก้อักเสบอักเสบเนี่ยนะคะก็จะเป็นในส่วนที่แบบเหมือนใช้ของคนนะคะ ยาแก้อักเสบของคนแต่ว่า เราจะไม่ใส่เยอะเราจะใส่นิดเดียวนะคะ เราใส่นิดเดียวนะคะ นะคะ แล้วก็มีความหวานนะคะเออ <laughs> อาจจะยากนิดนึงนะคะแต่ว่า ส่วนที่เขาจะได้ก็คือเขาจะได้ยา เขากินอาจจะไม่ได้เยอะนะครับอาจจะไม่เยอะ อาจจะกินน้อยน้อยอ่า พอให้เขาสัมผัสบ้างนะคะเออหวานนะหวานนะจีหวาน อาชีหวานอ้าวอ้าวอ้าว อ่าจริงๆนะคะ พออะไรที่มันเป็น ยามันจะดื้อเขาจะดื้อเหมือนเด็กนะคะเหมือนเด็ก แล้วก็ให้เขากินเท่าที่กินได้ นะคะกินก่อนกินก่อน หวาน <laughs> หวานเนี้ยหวานนะหวานนะอ้าวปากแดงเห็นไหม อ่าเดี๋ยวนะ อืมนะคะโอเค นะคะ หลังจากกินแล้วนะคะ กินแล้วอาชีไปกินน้ำนะอืม กินน้ำกินน้ำไปไป นะคะ กินยาทั้งหมดที่ใส่ ยาทั้งหมดที่ใส่ให้ไปก็เอ่อ เอ่อถามว่าเขากินหมดไม่หมดค่ะ กินบ้างทิ้งบ้างเสียบ้างแต่ก็ก็คิดออกอยู่แล้วว่าเขาจะกินไม่เยอะ เขาจะกินแบบเหมือนเด็กนะคะกิน กึ่งทิ้งกึ่งเสียแต่ว่าส่วนนิดนึงเขาได้กินก็ยังดีเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะกินแบบนี้นะคะอืมสู้ๆนะอาชีอืม แม่บ่นเกี่ยวเขาให้มากิน หมาหิวข้าวยังวะ คนท่านได้กิน อืม อืม กินปลา อืม อาชีกินข้าวกับเนื้อย่างอืมบางทีก็เป็นตับเนาะอืม อืม <laughs> อืม อืม อืมอืมอืม ค่อยๆกิน ตัวเขาก็ พอกลับจากต่างจังหวัดตัวเขาก็โตขึ้น หลังจากตอนแรกไม่ค่อยกินข้าวเพราะว่าเราไม่รู้วิธีดูแลเขา ว่าเขาจะต้องกินเอ่อเขาแก่แล้วเราลืมไปว่าเขาแก่แล้วอ่ะแล้วเขาก็กินธรรมดาอาหารเม็ดอะไรอย่างเงี้ยหรืออาหารที่มันเป็นชิ้นเป็นอะไรเนี่ยก็ลืมไปเขากินไม่ได้อ่ะหลายวันเขากินไม่ได้เขาผอมลงก็เลยต้องมาใช้วิธีอืมแล้วมานึกถึงว่าคนแก่ยังต้องบดข้าวเลยเขาต้องบดข้าวนอนเยอะขึ้นเอ่อแล้วก็ขี้หนาเหมือนคน อืมเขาต้องใส่เสื้อ ถ้าใส่เสื้อแบบว่าแบบเนี้ยเขาจะนอนได้ดีขึ้น อืม กินข้าวอาหารบด เคี้ยวให้อืม เห็นไหม กินอาหารบด อาชีก็ตัวโตขึ้นนะคะก็อยู่กับเจ้านายนานๆเนาะอาชีเนาะอืม อะไรอืม เป็นไงบ้างอาชีของพ่อยอายุห้าเออไม่ใช่สิถ้าเป็นอายุคนเนี่ยอาชีก็น่าจะแปดสิบแล้วเนาะอืม อาชีก็ จะมีเสื้อใส่เสื้อจริงๆแล้วไม่ต้องใส่เสื้อหมาโดยตรงก็ได้นะเสื้อของเด็กก็ได้เนาะเสื้อตัวเล็กๆนะคะก็ได้อันนี้อาชีใส่เสื้อของเด็กนะคะเสื้อมีฮู้ดด้วยนะคะ อาชีใส่เสื้อของเด็กมีฮู้ดด้วยเนาะอืม อาชีจะมีเสื้อแบบนี้นะคะแล้วก็มีเสื้อตัวเล็กด้วย แบบของเด็กตัวเล็กด้วยแล้วก็ ใส่เสื้อมีฮู้ดด้วย อาชีก็จะใส่แบบนี้ อืมอาชีอยู่กับเจ้านายเนอะนานๆ